ครับมื้อนี้แม่แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม น้ำส้มเฮ็ดเองเป็นแล้วท่านแม่ว่าส้มส้มพอดีแซ่บ ตอนเช้าๆครับมื้อนี้ หนาวแล้วครับอีสานบ้านเรา ตอนนี้3 โมงกว่าแล้ว ครับเจอกับยายตึงมื้อนี้ใส่เสื้ออาลัยร่วมอาลัยนายหลวงครับมื้อนี้ พ่อก็ใส่แล้วเดี๋ยวตอนกินข้าวแล้วผมก็สิใส่ครับนั่งกินข้าวกัน ในหลวงของเราครับเพิ่นได้จากไปแล้ว ครับแล้วก็มีปิ้งไก่พร้อม แล้วก็มีข้าวปั้นนะเนี่ยนะข้าวปั้นนอนรออีเมียวเมียวอะไรนี่นะ เมียวอย่าโดดข้ามกำแพงมาเด้อ นั่นนักเลงนะเนี่ยนะ เมียว เจอกับปั้นปั้นนะเนี่ยนะ ครับบรรยากาศเริ่มหนาวครับเริ่มเข้าถึงฤดูหน้าหนาวแล้วตอนนี้ แม่จะมีปิ้งไก่บ้านพร้อมครับแล้วก็แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้ม ถ่ายๆแล้วผักอีตู่กำลังตำแจ่วอยู่บ่แม่ แจ่วบักนาวอยู่บ่
อืม
เอาสิตำแจ่วกับครับแจ่วพริกสดกับบักนาวตำเป๊ะๆแล้วเบิ่งตอนกินครับ สวัสดีครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับมื้อนี้ สิมากินข้าวเช้าแล้วก็ ร่วม ถวายความอาลัยให้ในหลวงของเราครับมื้อนี้ ใส่เสื้อดำครับมื้อนี้ บ่ได้ทราบอันความเคลื่อนไหวปานใดครับก็เลยเมื่อคืนบ่ได้ใส่ ในหลวงก็ เสียวันที่13บ่ครับ45แล้ว ก็เพิ่งรู้ครับ คาแต่กินเหล้าเล่นอยู่ทุ่งหลาย
เอาคนฟัง
<laughs>
เด้อกินข้าวเด้อแฟนคลับทุกคน
ตั้งแต่ผมเกิดมานี่ก็ในหลวงก็เห็น เลยครับครองราชย์มาเลย ปรัชญาที่เพิ่นสอนนี่มักก็คือนั่นล่ะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอยากเฮ็ดตามแล้วก็สิเฮ็ดตามนะครับเพราะว่ามักบรรยากาศธรรมชาติบ้านนอกบ้านนอกหาอยู่หากินนำบ้านเรา ปลูกผักปลูกหญ้าสวนครัวกินได้นะครับเดี๋ยวสิเจริญรอยตามท่านสอนไว้ครับ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังเว้าบ่เก่งครับก็เลย ครอบครัว Luk Esan เล่นกินเที่ยวนี่ก็ขอ ร่วมไว้อาลัยครับ ขอน้อมเกล้าถวายความอาลัย ให้ในหลวงของเราครับ กินข้าวครับอาทิตย์นี้
มาแม่ลูกหลา
ข้าวปั้นก็มากินด้วยเดี๋ยวอาทิตย์นี้
แฟนคลับเห็นแมวว่านเขามาไหว ไม่ตึงบ่
มาแล้ว
โอ้ยเขาปั้นต้นนั่นแล้วนะ
โอ้เขาปั้นยิ่งดังกว่ายายตึงเด้อ
ยาย ยายอยู่เฮียนเบิ่งทุกมื้อโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อล่ะ
เราเรื่องย้อนเพิ่นยังแล้วนอนเอฟขางเฮาเฮ้ยไอ้หูจักความมาก
แม่เบิ่งคุมื้อหมอว่าขอบคุณหลายๆ
เมนูมื้อนี้ครับ มีแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ส้มแม่เฮ็ดใหม่ๆมันเป็นแล้วเฮ็ดจักอาทิตย์นี่แม่คือเป็นไวแท้
อาทิตย์เดียวก็เป็นผม2 อาทิตย์แล้ว
อาทิตย์เดียวก็เป็น อันนี้2 อาทิตย์แล้วครับยังสิแซ่บคัก
แซ่บ
อันนี้แมงครับหั่นบ่เบิดครับอันนี้กินสดๆเลย กับแจ่วบอง เนี่ยก็มีปิ้งไก่บ้านครับ เอาแต่ขาเป็นเนื้อแซ่บๆมาปิ้งแล้วมีตับไก่บ้านพร้อม อันนี้แจ่วสดตำเอง มีแจ่วบอง
พี่กี พี่กีนะ
มีพริกแล้วก็บีบบักนาว แล้วมีผักครับกระเดาก็มีแต่เมื่อคืนนี้เหลือ ชิมเมนูสดน้ำร้อนๆก่อนครับช่วงๆ เนี่ยจักหน่อยครับน้ำเยอะ หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองนะครับอีสานเรานี่ขาดบ่ได้
แซ่บไปเด้อให้แฟนคลับกินเด้อน้ำไม่ดองแซ่บ
ครับ ผมมีทุกเรือนนะครับ
มันสม
แล้วข้าวเหนียวร้อน ปิ้งไก่มาที่นี่ จ้ำแจ่ว นี่คมผู้นานมาเช้าเย็นเย็นกว่าเด้นี่ ครับปิ้งไก่บ้านเนื้อมันสิแน่นครับหอม จุดเด่นมันแซ่บมาก ไก่บ้าน แล้วพริกแจ่วคุยครับผมมาคุยอยู่เลย
เป็นงานเผ็ดจ้ะ
แซ่บมาก แกงหมูครับ
เอาสมแซ่บนะคะเป็นน้ำแซ่บ จูบไปทอดกระแซ่บ
เมื่อแม่
จูบไปผัดกระแซ่บ
เดี๋ยวพาไปกินแม่อยู่เจ้าแม่ว่าซะก่อนครับ ไหน ปั้นมันได้อะไรกินฮะ ปั้นกินข้าวแล้วบอกว่าปิ้งตับให้ปั้นเด้อน่ะ
เจ้าเจ้า ไป เอาของเสียเขียง เอาเบิกเนาะครับว่า นี่เขาปั้นมาแล้วบอก เขาปั้นถ่ายยึดตึงเด้อ
นอนถ่าอิดเล่ครับ แทนเขาปั้นอีกกินบ่เอ้า ปั้น ปั้นปั้น นี่ตับไก่นี่นี่อุ้ยตับไก่ของโปรดเขาปั้นนะนี่นี่ พี่ข้างบนพี่
มือถือว่ากินเขาแล้วกินผักหมูขึ้น
ไม่สนใจเลยนะนี่นี่เอาว่านี่ ครับเอาเอาอยู่ ของโปรดตับไก่
ยังล่ะ ควันตีหนึ่งแห้ง
ให้มันออก
เขากับปุ๊ก
เข้าไปนอนในบ้านในร้านเกมประจำเลยตุยนุยนี่ ครับแซ่บมากแกงไก่ แกงหน่อไม้ส้ม มีเครื่องในใส่ได้หลายบ่แม่เบิดแล้วบ่เครื่องในไก่น่ะ
บ่ในตู้เย็น
เดี๋ยวสิผัดสู่กิน มีเวลาเฮ็ดอยู่
ก็หมูป่าพอแล้ว ผัดหมูป่ามันแซ่บกว่าหมูบ้านเฮา
เจ้าของมักเนาะ อ้ายมัก แซ่บคัก
อ้ายมาเรื่องเขาผม ลูกนมไม่แห้งไม่ได้ว่า นอนหันนอนน้ำลูกก็ใหญ่มากเลย
ผักกะเดาผมมีป่นมื้อนี้ก็กินกับแจ่วบองเบิ่งเข้ากันบ่แม่ ขมๆหอมๆครับผักกะเดา
เจ้ากินกับแจ่วบอง
เขาจะมีหม้องนี้หม้องเดียวครับหม้องอื่นเขาเห็นมีอยู่ กับแจ่วบอง ผักกะเดาฤดูต้อนรับฤดูใหม่ มันเข้าหน้าหนาวเลยครับตอนนี้
หมองอ้ายย้ายไปหนาวเลย
หนาวอยู่นี่ก็หนาวแล้วหมู่บ้านหนาว แจ่วแมงขับครับ อันเรียกตัวมันไข่ก่อน แต่อกมันออกมันแข็งโอ้ยไข่มันแปดออกมาก่อนเลย ป่งๆแล้วที่นี่ตายแล้วที่นี่เขาปั้น แจ่วแมงขับ เอาบ่แม่ มาแกงหน่อไม้ส้มครับ แกงขับกับแจ่วบองเหมือนกัน ครับ แจ่วบอง ตอนปลาแดกขึ้น จำเบิ่งนะครับไข่ มันนัว แซ่บมาก เฮ้ยกินรัวละโอ้ยเบิดแล้ว เบิดแล้วแม่
กินยังบอกไปมั้ย
ไว้ใช้เขา ไว้ใช้เขานั่นกินแต่อันนี้
เนี่ย
แซงแดงสิ
สองพัน
ครับเดี๋ยวเฮ็ดข้าวปั้นก็กินข้าวเหนียวกันครับ แต่เพิ่นมักตับไก่ ต้องเอาข้าวคลุกไว้จั่งซี้ คลุกไว้เขาไปที่พร้อม จานมาแม่ เอาพ่อเอาให้ปั้นนั่นนี่ เอาแล้วยังคมเขาบอกคอ กินเบิดเปียงนึงอะเนี่ยเมื่อกี้นี่
คำลาวนี่ตัว
นี่สิอิ่มหรือขึ้น
โอ้ย
วางไว้เดี๋ยวกินเอง โอ้ ตับไก่เบิดเครื่องตับเลย นี่ผมได้แนวกินกับข้าวอีกแล้วครับบักข้อกับแจ่วปลาแดกเพิ่นมักคัก นัวปลาแดกผงชูรส ข้อกับทันระเบิดครับอยู่นี่
อย่าไปแม่ละลูก
ย่านเสียงปังย่าน
ไม่หอมเปิดประตูไว้แน่เด้อ
แล่นไปเขาทำแล้ว
เดี๋ยวมาหาพ่อนี่กูทำพ่อคือทำ มันคือเรื่องประทำเพื่อนแม่
ตัวบักข้อลื่นๆข้อกัน ข้อครับเขา ไก่บ้านแซ่บมากครับ หอมนัวครับ
ไปใช้แล้ว
เงียบไปใช่
ว่ามันกินหยังหรอกด้าน
แซ่บมาก ครับเจ้าครับปิ้งไก่แซ่บ พริกจี แซ่บมาก ตามแซ่บคือ แซ่บมั้งครับ แซ่บครับ มันยังไม่ตายครับมันสลบไปเลย แต่มือได้นะใส่กรอก ไข่แตกแป๊ะๆออกมาเลยโอ้ไข่
ตามเกมรามได้คือเขาครับว่าเนี่ยมันจริงเขาคือโปรโมทนี่ ผมสั่ง แต่เมื่อนั้น
ปิดเทอมอ่ะ
จริง มันจำได้ของซ้อมนะ
ปิดเทอม
โอ้ยเยี่ยมสนอ
เยี่ยมห้อง
ต้องปิดบ่
คือขางที่
ต้องบอกว่ามันใกล้
งานจริงๆนะไม่ดู
ต้องซอย3 ไร่
อ๋อเขาคือหมักมาเด่นแต่เขาเห็น
แกบอก
เขาเปิดชั่วโมงละ10 บาท
ตามว่า ไข่เต็มๆครับ งั้นครับ ครับหวานมัน
ยำยังกับว่าได้ ไม่อยากให้เดือด ไม่ของเชียว
ใจเย็นใจเย็น พอกินก่อน ต้องเป๊ะ
สดน้ำแล้วไม่สม
แบบ
มันหอม เปรี้ยวพอดีสมพอดีเลยไข่ยังไงแม่
ไปหลังมา
ไปแล้ว ครับ
ไข่หลังไก่ครับ ไก่บ้านหอม นัวดี มันสมไม่จึงนะครับ เฮ็ดเองนิ่มๆพอดีเป็น มะพร้าวนี่พอดีเลยแม่ ปิ้งไก่บ้าน แต่แซ่บมากเลย พวกนักเลงปั้นเขาเฮากันเลย เออ เบิ่งพุ่น มาเข้ามาเขาติตับเอาเด้อหั่น เฮ็ดใจนั่น เป็นรุ่นใหญ่เด้อทั้งนอกนั่น ธรรมดาเด้อพุ่น พุ่นเขามาออซอเพิ่น มาออซอเพิ่น
มาบักเขาไป
ผู้ใด ผู้สาวกิ๊กบอกอย่าง นั่นนั่นนั่น
นี่แม่
ตัวน้อย
มาบ่นี่
การเขายังไง
พุ่นลูกพี่ใหญ่ปั่นข้างในพี่เขามาโชว์กันให้เบิ่ง
มาเขาไปว่ามาเขาบักล้วนบ่
น้อง มาบ่
กลับมากลับมาเฮ้ย
ล้วนก็มีมาขาวด้วยตัวนี้นั่นมาขาวล้วน
ครับไก่บ้าน ยกออก
ยังก็ไปจับ
กลับมา แจ่วพริกกี
ใส่กรอกมากัน
ครับตรงนี้ลูกโดดน้ำนะถึงใจคอยใส่กรอบมาอีก
เอานี้แล้วกัน
ใส่กรอบแซ่บๆเจ้าเอาไปใช้เขาต้องมากิน
ไม่ทำ เอาแกงอ่ะ
ครับไต กับลูกโดดกับหน่อไม้ส้มหลายๆ
โอ้
กับผักอันนี้ตู
กินข้าวเหนียวอิ่มแล้ว
หน่อไม้ส้มมันใหม่มันกรอบมันแซ่บดีครับ ก็ตับเอาเขาปั้นไปแล้ว ใส่ลูกโดดน้ำนะครับ สะใจ
เจ้า
ครับมา ยอดเลยครับ
มาผสมเดือนผสมมัน
มาเลย ไม่กินหลายเลย
อุ่นหรอบ่ว่า ใส่กรอก
ไม่ก็ต้มไก่มา
แซ่บๆแซ่บเลย
เราไปซื้อมันเนาะไปลงเนาะ
แซ่บเลยใส่กรอกไม่เสีย
คือมันผัก ต้มเย็นเลย
ตอกว่าหรอพอจักตอก
อืม บอ
ไม่คนซื้อคนซื้อเนี่ย หน้าข้างหลังอยู่เลย
แดดบ่บ่จับเสื้อ
ไม่เขาถามอยู่เหมือนพ่อนั่งเฮ็ดหยังจักตอกยัง
ตกมาพอ
พี่บางคนก็ยังหาเบิ่งอยู่ออกทงออกทาไปไทย แล้วถ่ายบนทางครับหาไปส่งซ่อมอยู่ แทบเด็ดมาใส่พังเลย <laughs> ไอ้อม ส่งศูนย์ก็ พังย้ำสาดไฟมันแห้งสุด กระตุก ถามมึงเนี้ยได้ไปเบิ้งได้เบิ้งว่า
นี่แหละ
ออกไปท่งออกท้ายบรรยากาศ
เขาดอ คนของบ้านในสิจะใช่อยู่หรอ ใช่สุด
ไกลอยู่ฝุ่นเนาะ
มันสามให้
ถ้าเปิดตลาดขายลงไปเลย
เก็บเขาดอมาก่อน
ไอ้เปิดซ่องเฉพาะให้พ่อ ไว้เพิ่นทายหยังลงกับทายเลย
มันไปดังมันไม่มีเวลาถ่ายก็ได้
ทายเสริมไปเนาะ
จะตลาดยกไปหน้ามัน
ทายเสริมไป โลกไป
อืม เจอกี่ปีนะไม่เผ็ดครับ
ให้ดู ให้รู้สึก
ปากเขามันบางแล้ว เลิกยำด้วยพัง มันบางเรียกกินทันก็ไปติด ลากไว้นั่นแหละ ขึ้นมาบ่
บอก
ไปทางไหน นอนหน้าห้องโน่น นอนสุด
ไปนอนแล้ว
เนี่ยเสียงโป่งๆแล้วไหมครับ
ห้อง
เสียงประทัด ดูจูดประทัดแล่นเขาแต่ห้องนะครับว่า แล้วบรรยากาศอยู่บ้านเดี๋ยวนี้หนาวแล้วครับ มันหนาวแล้วครับ
หนาวฝนเลย
โอ้อากาศฝน
เป็นวะ
เย็นตก เริ่มฝนตกใหม่แล้ว
ผมไม่ถ่ายกันเลย
ตกแล้ว
โตเกียวเขาหล่อผู้ชาย ตกเรื่อยๆก็
เรียกให้ตกห้ามตอนเขากัน
เกี่ยวเขาทั้งปีอะฝนตกครับ
มันเขา
ป่าไม้เบิดแล้วเพราะว่าบ่มีฤดูหนาว
แต่จะลมฝนฟ้า
มีฤดูสองฤดูฤดูร้อนกับฤดูฝนเท่านั้น ก็ป่าไม้เบิดแล้ว
นี่แฟนครับทำว่าน้ำฝนเขากินได้บ่
ใช่
กินได้เลยเพราะว่า
สะอาดเนาะ สะอาด
ตอนนี้กินแต่น้ำถังแต่ก่อน
ใสงาม
ตอนนี้ไหม
ตอนนี้มีน้ำแนวอื่นมาผสม
ตอนนี้แค่ตรงไว้ใส่อยู่ครับแต่ว่า
กินก็หมด
จะกินก็กินได้ยามน้ำเขาส่งบ่ทัน
กินแต่น้ำมันเฮ็ดอาหารสุก
กินดึกดื่นเลยนะ น้ำเขาส่งน้ำถังบ่ทัน
เพราะ
สะอาดสะอาดก็น้ำเกลือ
รักษาสุขภาพครับเลยกินน้ำถัง
น้ำถังพอดีของเขา
แบบเรื่องข่าวว่าถ้าตั้งจากแดดไม่ขึ้นเท่า ขึ้นตะไคร่น้ำ
ไม่กินไม่ทำได้เรื่องของฉันไม่ติด สองมือ มันมึงเข้าขึ้นมามันนกน้อย
เอาน้ำหนองสามาขาย
เนาะแช่ตากแดดไปมันก็ร้อนมันก็มีเนาะ
ส่งขายน้ำกับรักษา น้ำเขามาแต่ไส น้ำราคาถูก
แต่ยามกินก็เอา พริกน้ำสีพวกปลาน้ำเงินบ้านเฮามากินแล้วกันจั่งคือสะอาดพร้อม
เขาเศร้ากินเนื้อนางมัน ก็ม่วง ไม่ส่งแพงเหรอ ตามใจก็ต้อง10 บาท
เขาก็กินครับ มันเบิดแตะวันนั้นเทียกินนะ
108 บาทของห
แพงของเนื้อ
ว่าบ่ อากรเขาไม่ได้เอา เลี้ยงผู้ว่าเอา ลูกผู้อยู่ในห้อง ผู้จัก
เอาเพิ่งวงดอกเพิ่งวงดอก
บอกว่าเจอ มันหน่อยมันสิเขาหาเขาจังไรเอาเนาะ
เขาเช็คเบิ่งเอาตัวเนาะว่ามันเบิดจักถุงเพราะเบิ่งเอาตัว
อยู่เฉยๆได้สมัย
เอาไปเถียง
ไปห้องว่า
เขาเบิ่งว่ามันบกหลายถึงเลย
โจ้ตุง โจ้ปลาร้าจะตุง บ่ตุงจามใส่บอกโอ้แม่นอีหลีเนาะ แม่คำบ่ทัก จังบ่ถึงเฮือน เราตัวไหนเอานี้ไปเลยเนี่ย จังเอาน้ำลงใหม่หรอ
มันว่าเย็นแคบแข้ง ดูไปได้มันก็ กลับบ้านไปบ้านมันต้องขายน้ำ แบบเย็นเขาขายตุงละ5 บาท
หาบ้าน ในบ้าน
ถึกกว่า
มันถือนะแต่น้ำมันคือตั้งขายแพง
ค่ารถค่าแบกเขาเนี่ยค่าคนลง
น้ำไหลมาเองเนาะ
ห้องหนักเลย
ที่รู้พอโคก นี่มันแต่มันดังยิ่งมันเอาว่า เอาหาบาท มันละหาบาท
เราสูบขึ้นมาบาดาลเรามีเครื่องกรองมันเรากินได้คือกันแล้ว
ก็เป็นกันนะ
อืม
น้ำจากเรียนก็ได้
อืม เขาไปหาตู้บาดาลไว้แล้วก็ตั้งตู้หนาไว้
น้ำว่ามันก็เอาไปแก้วหน้าไปหนึ่ง ไม่ใช่
เครื่องกรองน้ำมันคุณภาพของกันเบิด
น้ำสั่งมากันกันได้ปั้น
คันโดนๆไปเครื่องกรองน้ำมันซ้ำๆกันเบิดคันบ่รักษาเอามาทำความสะอาดกรองมัน ต้องดูแลตลอด ถอดนั่นถอดนี่มาเช็ดมาล้างดูแล
แล้วของเปรี้ยวเป็น
แล้วผมมากินของเขาครับ
ตอนนี้
โอ้ยไม่รู้ ของหวานเฮียคมครับ
น้ำฮักนะ
ครับผมพอแล้วโง่แล้ว แทงโมแล้ว ขึ้นนี่หน่วยแดงคืนอยู่มือนี่สุกบ่แล้วนี่
นี่มันชี้เสีย สวย
<laughs> แซ่บบ่บัดนี้นี่ว่าแล้วเบิ่งแต่ขวนมันก็พอเดาออกเด้
โม่สวย
เออ
โม่สดหนัก
หวานเลย
หมูสีเหลืองครับมื้อนี้
หวานสีเหลืองหมูสีขาวสุด
มันบ่สุกเนาะเลยสีเหลือง
แบบน้อยๆขาวสักหน่อยกว่า
เป็นแซ่บเลยมันเป็นฝาจังว่า
หวานนิดหน่อยครับ ใครกินน้ำ
แก้ท้อง กินแดงนะภายในแก้ท้อง
บ่
แฟนคลับว่าเขาเอิ้น กระยาสารทว่าซั่นพ่อ
บริษัทกระยาสารท
เออ
เขามาขายตลาดนัดนำอยู่แต่ว่าพอบ่เว้านำเขาได้ ขนมถั่วดิน
เออถั่วดินนะเขาว่า นี่ครับอยากลองอันนี้แหละ
เขามาขายนำอยู่ตลาดนัดนำอยู่
ขนมอีหยังอันนี้พ่อ ขนมชั้นบ่ ใส่มันต้องเป็นใส่ถั่วดำแน่นอนเลยนี่
ขนมพอง เขามาขายอยู่นำบุญแต่ก่อน ขนมพองใส่แป้งขาว
เรื่องน้ำตาลข้างนอกมันหวาน
อันนี้เป็นตาแซ่บ มันเป็นงา
ข้างในใส่ถั่วดำเลย
เขาเลยกินเลย
เป็นแป้งคือน้ำตาล ข้างนอกหวาน แป้งหวานครับ สีขาว ผมชิมอันเป็นงาบ้างครับผม รู้ว่าอิหยัง
ว่ามันสิแซ่บ เขาแรงง่ายเลย
ที่หอมครับ แกงหมักงาเลย
หอมเลยบ่กลัว
ขนมเปี๊ยะ เปี๊ยะแบบใส่งา
มันงา แต่ว่าขนมงา
ทำเป็นยืดๆ
เออ นี่ละแหลกงา เขาแหลกงา
บ่
พ่อแม่ตำข้าวเหนียวใส่งากินแต่ก่อน
หอมแต่งาครับ แต่ก็มีข้าวเหนียวแบบ
ใส่น้ำตาลลงไป เขาใส่น้ำอ้อย บ่ได้ใส่น้ำตาล
โอ้ หวานคักนะ
อันหอมน้ำอ้อยนะ
บ่มักกันบ่มีไส้ เบิดแล้ว ของแปลก ของแซ่บ แซ่บทุกอย่าง
ว่าเขาจะทำน้ำให้เนาะ บุญหลาย
อร่อย
นี่แหละแซ่บครับ เป็นคอคอ
แซ่บทุกอย่าง
คือหม้อแกงมันแซ่บ จัดมาครับ อิ่มมาก
กินบ่เซาเหลือจะมาขาย
เห็นไหมคลิปหน้าครับ ครับ ได้จึงนี่คมขปั้น แซ่บ เดี๋ยวก็มาครับ